สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของหนิงเนาะ คลิปแรกเราเล่ากันถึง หนิงจะบอกให้เพื่อนๆโหลดเว็บว่าเว็บอะไรนะคะ ที่หนิงเจอกับแฟนเนาะ ก็จะเป็น เว็บ ไทยคิวบิดนะคะ ไทยคิวบิดที่หนิง โหลดมาคุยกับแฟนนะคะ โหลดมาหนิงก็อยากให้เพื่อนๆลองโหลดมาเนาะ มันเป็นเว็บไซต์หาคู่ต่างชาตินะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปในใน Google เนาะ หนิงก็จะพูดเร็วลัดๆหน่อยเพราะว่า จะไม่ให้นานและจะไม่ให้ คลิปมันยาวไปเนาะ ไทยคิวบิดนะคะ ให้เพื่อนเข้าไปใน Google แล้วโหลดมา โหลดมา แล้วก็เข้าไปเล่นดูนะคะ ที่หนิงเจอกับแฟนก็ก็เว็บนี้นะคะ แต่หนิงก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆเนาะ ถ้าถ้าพูดถึงว่า คุยกับต่างชาติในเว็บไซต์ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ เพราะว่ากว่าเราจะเจอคนดี กว่าเราจะเจอคนจริงใจก็ต้องใช้เวลานะคะ อย่างหนิงเนี่ย หนิง หนิง หนิงเล่นน่ะ หนิงก็เล่น เล่นได้ประมาณเกือบเกือบปีเนาะ หนิงก็เจอ เจอ เจอเหมือนกันนะคะ เจอ เจอหลายคน แต่มีทั้งจริงใจและไม่จริงใจ เจอแบบ เล่นๆ บางคนก็คุยแบบเล่นๆก็มีนะคะ แต่ที่หนิงเจอคน คนแรกคือเป็น ผู้ชายจากประเทศ อะไรนะ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์ก็ ก็คุยกันได้สักพักหนึ่ง เขาก็มานะคะ มา มาที่เมืองไทย เขาก็มาเที่ยวที่เมืองไทยมา แล้วทีนี้เขาก็มา มาหาหนิงเหมือนกันนะคะ มา มาเดท มาเดทเหมือนกัน แต่คือ นิสัยเราไม่คลิกกันนะคะ หนิงเคยเดทกับผู้ชายสวิตเซอร์แลนด์คนนี้นะคะ คนแรกนะคะ เขามาอยู่ที่เมืองไทยประมาณ อาทิตย์หนึ่ง ก็รู้สึกว่าไม่โอเค เขาก็ ไม่โอเคกับเรา เราก็ไม่โอเคกับเขานะคะ ก็ อาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ซีเรียสนะคะ แล้วมันไม่ใช่สเปคหนิง สเปคหนิงคือชอบผู้ชายโรแมนติกนะคะ ชอบผู้ชายอ่อนโยนโรแมนติก ก็เขาก็คงไม่คลิกเราเหมือนกัน ก็ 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 เดทด้วยกันอาทิตย์นึงก็ต่างคนต่างไปนะคะ ก็หนิงก็รู้สึกว่าเออทำไมเจอแล้วมันไม่ถึงไม่ดีอะไรอย่างนี้เนาะ ทำไมมันถึงไม่ดี แต่หนิงถึง หนิงก็เลยบอกอยากบอกเพื่อนว่า เราอย่าไปซีเรียสนะคะ ถ้าพูดถึงว่าเจอคนไม่ดี เราก็ เราก็คุยใหม่นะคะ ก็เหมือนหนิง หนิงก็เคยเจอมาแล้วหนิงเจอไม่ดี หนิง หนิงก็ ก็ ก็ ก็เลิกกัน ก็แบบว่าต่างคนต่าง ต่างแบบ ไม่คลิกกันก็ต่างคนต่างไปนะคะ แล้วก็มาเริ่มหาใหม่เนาะ มาเริ่มหนิงก็เริ่มพอเลิกจากผู้ชายคนเนี้ย คือ คือไม่ ไม่คบแล้ว เขาก็ไม่คบเรา เราก็ไม่คบเขา ก็ต่างคนต่างไป แล้วทีนี้หนิงก็เข้ามาเล่นใหม่อีกครั้งนะคะ มาเล่นใหม่อีกครั้งก็มาเจอ อ่า แฟนเนาะ ก็เล่น ก็ ก็ท้อเหมือนกัน ที่แรกท้อเนาะ ก็ ก็ ก็คุยมาหลายคนก็ไม่ ไม่มีใครที่จะจริงใจ ไม่มี มีผู้ชายคนไหนที่จะวางแผนอนาคตนะคะ ก็คุยเหมือน เหมือนเขาคุยกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้ผู้หญิงเรา เราก็อยาก อยาก อยากวางแผนอนาคตเนาะ คุยกับชายต่างชาติ เราก็หวังว่า เออ คุยแล้วก็อยากจะเจอคนดี อยากคนเจอคนแบบเอาเราจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผู้หญิงก็จะเหมือนกันทุกคนนะคะ แต่ก็มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ และทีนี้พอหนิงกลับเข้าไปเล่นอีกครั้งก็ ก็เจอแฟนเนาะ เจอแฟนเข้าไปเล่นหนิงก็ทักไป ทักไป say hello ไปนะคะ ก็ทักทายไปแต่ แต่เขาไม่ได้ตอบกลับเลยนะคะ ก็ ก็อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าเขาจะตอบกลับ อย่างแฟนหนิงเนี่ย รู้สึกว่าหนิงดูโปรไฟล์ของเขาอ่ะ เขาดูดีนะคะ เขาดูดี เขาแบบ อุ๊ย ผู้ชายคนนี้ทำไมหล่อดูดีจัง อะไรอย่างนี้ ก็ทักเขาไป say hello ไป คุณเป็นยังไงบ้าง แต่กว่าแฟนจะตอบกลับมาก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะ เกือบ สองสาม อาทิตย์ เขาก็ตอบกลับมา หนิงก็ดีใจนะคะ ที่เขาตอบกลับ เพราะว่าหนิงไม่คิดว่าเขาจะตอบกลับหนิงมา เขาก็ตอบกลับมา คุณเป็นยังไงบ้าง อ่า เขาก็บอกว่า ฉันต้องการคุยกับคุณนะ ฉันต้องการแบบ อ่า หาผู้หญิงที่ดีเพื่อที่จะมาดูแลฉัน แล้วก็ฉันก็เป็นผู้ชายที่ดี ฉันอยู่คนเดียว ฉันเลิกกับภรรยาของฉัน ฉันหย่ากับภรรยาของฉันแล้ว เขาก็บอกอย่างนี้เนาะ นี่หนิงก็เลยบอกว่า อืม ถ้า ถ้าคุณต้องการคุยกับฉัน ฉันก็จะคุยกับคุณ อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ก็หลังจากนั้นมาก็ ก็คุยกันมาตลอดนะคะ ก็คุยกับแฟนมาตลอด แล้วทีนี้เขาก็บอกหนิงว่าคุณมี อ่า เว็บที่จะคุยกัน กันข้างนอกได้ไหม คือเขาก็จะชวนเราออกไปคุยข้างนอกนะคะ หนิงก็บอกว่า ถามเขาว่าคุณมีไลน์ไหม เพราะประเทศไทยใช้ไลน์เวลาคุยเนาะ เขาก็บอก อ๋อ เขามี เพราะว่าเขามีเพื่อนคนไทยอยู่ที่นี่เนาะ เขาก็ เขาก็ถามเรื่องโหลดไลน์ว่า ว่าคนไทยเขาชอบคุยกันทางไหนอะไรเงี้ย เพื่อนเขาก็แนะนำว่าให้ ให้คุยทางไลน์เนาะ ผู้หญิงไทยจะใช้ไลน์ เขาก็ อืม ก็โหลดไลน์คุยกับหนิง ก็หลังจากนั้นมาก็คุยกันมาตลอดนะคะ ก็คุยกันวิดีโอคอลคุยกัน หนิงก็คุยกับเขามาเรื่อยๆ เขาก็ไม่เคยหายไปไหนนะคะ มัน มันจะสังเกตได้ตรงนี้ว่าผู้ชายจริงใจหรือผู้ชายที่จะรักเราจริงๆ เขาจะเป็นแบบไหนนะคะ อืม เขาจะคุยทุกวันวิดีโอคอลคุยเห็นหน้ากันทุกวัน แต่หนิงก็บอกว่าหนิงอะไม่เป็นภาษานะ คุยกันก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็บอกไม่เป็นไร เรื่องภาษาไม่สำคัญ เดี๋ยวเราค่อยมา อ่า ศึกษาภายหลังอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเขาก็คุยกับหนิงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่เขาก็พูดถึงเรื่องแต่งงานเนาะ พูดถึงเรื่องแต่งงาน หนิงก็บอกว่า เราต้องมาดูกันก่อน มาพบกันก่อน แล้วเราถึงจะพูดถึงเรื่องแต่งงาน หนิงก็บอกเขาแบบนี้ นี่เขาก็บอกว่า โอเค ถ้าคุณต้องการอย่างนั้น ฉันจะไปหาคุณที่เมืองไทย แล้วเราจะดูว่าเราจะเข้ากันได้ไหม เราจะคลิกกันไหม อะไรอย่างนี้ หนิงก็บอกโอเค ถ้าคุณรักฉันจริง คุณก็มา ถ้า ถ้าเรามาแล้วเราถูกใจกัน เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้เขาบอกโอเค เดี๋ยวฉันจะทำเรื่องไป พอคุยมาได้สักพัก สักอาทิตย์สองอาทิตย์เขาบอกว่าเขาทำเรื่องแล้ว เขาจะมาเมืองไทยเดือนเมษา เขาก็บอกหนิงแบบนี้ แล้วเราจะไปพบกัน เมื่อเราเจอกัน เราจะดูว่าเราจะไปกันได้ไหม เขาก็พูดแบบนี้เนาะ โอเค ฉันจะดูว่าคุณจะมาจริงไหม หนิงก็คิดว่าเขาหลอกเนาะ พอคุยกันได้สักอาทิตย์ เขาก็บอกว่าฉันจองตั๋วแล้วนะ ฉันจะไปเดือนเมษา วันที่แปดเมษา ฉันจะถึงเมืองไทย เขาก็มาจริงๆนะคะ เขาก็ให้หนิงไปรับที่สนามบินเนาะ ไปให้หนิงรับที่สนามบิน ก็เจอเขา ก็รู้สึกว่าเออ เขาเจอหนิงเขาก็ถูกใจเนาะ หนิงก็เออถูกใจเขา แล้วเขาเป็นคนยิ้มเก่ง เป็นคนแบบอารมณ์ดี เป็นคนโรแมนติกอย่างที่ อย่างที่หนิงชอบเนาะ หนิงชอบสไตล์ผู้ชายแบบนั้นอยู่แล้ว จ้ะ ก็ ก็โอเค ก็มาสัมผัสกัน มาคุยกันอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าเออ เขาเป็นผู้ชายอบอุ่น และเป็นผู้ชายที่ดี หนิงก็รู้สึกว่าเออ ผู้ชายคนนี้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ เขาก็ถึงเวลา กลับเนาะ เขามาอยู่กับหนิงได้อาทิตย์หนึ่ง ถึงเวลากลับเขาบอกว่า เขากลับไปแล้วอ่ะ เขาจะทำเรื่องเอาหนิงไป อ่า อเมริกา จะทำเป็นวีซ่าคู่หมั้นนะคะ หนิงไป หนิงมาอเมริกาโดยวีซ่าคู่หมั้นเนาะ แล้วก็ เขาก็พอเขากลับปุ๊บ เขาก็เริ่มทำเรื่องให้หนิงนะคะ ทำเรื่องอยู่ประมาณเป็นปีนะคะ กว่าหนิงจะได้มาที่นี่ กว่าหนิงจะได้มาอเมริกา ก็ทำเรื่องเป็นปีเนาะ แล้วพอมาอยู่สามเดือนก็หนิงก็ต้องรีบแต่งงาน เพราะ เพราะเลยสามเดือนไปแล้วไม่ได้ ต้อง ต้องรีบแต่งภายในสามเดือนนะคะ ถ้ามาในวีซ่าคู่หมั้น อืม นั่นแหละ แล้วหนิงอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าถ้าผู้ชายในเฟซไปขอเป็นเพื่อน ไม่จำเป็น ไม่ต้องรับนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกสแกมเมอร์เนาะ ผู้ชายในเฟซ หนิงบอกว่า หนิงแนะนำว่าให้ไปโหลด อ่า นี่แหละ ไทยคิวบิด หรือเว็บอื่นๆก็ได้มันมีเยอะนะคะ ใน ให้เข้าไปโหลดใน Google นะคะ ใน Google อ่า โหลดคำว่าหาเว็บไซต์หาคู่ต่างชาตินะคะ มันก็จะขึ้นมาพรึบเลย แล้วก็จะมีไทยคิวบิด มีอะไรเยอะแยะมากมาย ให้เพื่อนๆเลือกเอานะคะ อ่า แล้วหนิงจะมีวิธีบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าคุยยังไงไม่ให้แฟนต่างชาติเบื่อ คุยยังไงให้กันรู้เรื่องนะคะ คลิปหน้าหนิงจะมา เล่าให้ฟังนะคะ ว่าจะคุยแบบไหน จะใช้อะไรคุย โดยที่เราไม่เป็นภาษา คุยกันได้ไม่เบื่อนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้หนิงก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าหนิงจะมาอธิบาย ทุกอย่าง ให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ เพราะว่าหนิงไม่อยากคุยยาวกลัวเพื่อนจะเบื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย